แชร์คลิปกันบอกว่าน้ำท่วมภูทับเบิก
ค่ะ
มันเป็นภูมันอยู่สูงมากคนก็เลยสงสัยกันใหญ่เฮ้ยมันท่วมภูทับเบิกได้เหรอ
อืม
เบิกน้ำท่วม
นี่ฮะท่วมจริงๆนะฮะ เดี๋ยวดูคลิปหน่อยนะครับ
เข้าบ้านก็ช่องเต็มเลยโอ้ ถ้าเบิกน้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้ น้ำเข้าบ้านก็ช่องเต็มเลย ใครยังไม่เคยเห็นถ้าเบิกน้ำท่วมนะครับ นี่แหละครับถ้าเบิกน้ำท่วม ร้อยวันพันปีมีหนนะครับถ้าเบิกน้ำท่วม
โอ้โหนี่ฝนตกหนักด้วย
ใช่ค่ะ ตามคลิปนี้บอกร้อยวันพันปีมีหนนะ ภูทับเบิกน้ำท่วม
ก็ภูทับเบิกใช่ไหม
อืม
คนก็ต้องคิดว่าอยู่ที่สูงแล้วล่ะ
อยู่ที่สูงก็คงไม่เจอกับน้ำท่วมละมั้ง
แล้วจะท่วมได้ยังไงนี่ฮะนอกจากให้กำลังใจกันคนก็สงสัยด้วยนะครับ Facebook ชื่อหน่วยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวภูทับเบิกได้โพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะที่สนามกลางหมู่บ้านซึ่งจุดนี้จะใช้เป็นตลาดนัดของหมู่บ้านภูทับเบิกด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเพชรบูรณ์นะฮะคือก็น่าแปลกใจว่าเอ๊ะอยู่บนภูเขาสูงชันเนี่ยแล้วมันท่วมได้ยังไงมีครูโรงเรียนบ้านภูทับเบิกที่ให้ข้อมูลบอกว่ามันเกิดช่วงกลางวันที่ฝนตกอย่างหนักแล้วน้ำเนี่ยมันหลากเข้ามาในพื้นที่สนามกลางหมู่บ้าน ก็เป็นช่วงเวลาไม่นานแล้วมันก็ไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่ท่วมขังอยู่ตรงนี้เนี่ย คนก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เกิดความแปลกใจสงสัยว่าน้ำมันท่วมภูทับเบิกได้ยังไงสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร
ค่ะ
มันสูงขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นช่วงที่ระบายไม่ทัน
อ๋อ
รอการระบาย
แล้วมันก็ผ่านไป
ใช่
อืม
นะ